วันนี้มาลองตกปลาชะโดนะครับ ที่คลองพรหมโหด หมายเดิมของเรานะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อปลาไหลนะครับ นี่ครับผมตัดครึ่งนะครับ เกี่ยวแบบนี้นะครับ ผมตีเหยื่อแล้วก็ เอาไม้ทับไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้สายวิ่งได้เป็นอิสระนะครับเวลาปลาดึง เดี๋ยวเราไปลอง ตกชะโดดูสัก สามสี่ ชั่วโมงนะครับเย็นๆตอนนี้เวลาบ่ายสองแล้วครับ ไปครับผม ช่วงนี้ ปลาไม่กินลำเลยนะครับ ปลาขาวปลา ตะเพียนปลากระมังปลายี่สก ไม่รู้ไปทางไหนหมดนะครับ เงียบไปเลยครับผม ก็น้ำเริ่มนิ่งแล้วครับ น้ำเริ่มจะไม่ไหลแล้วนะครับ ปลาน่าจะอยู่ตามวังนะครับตอนนี้ แต่ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นทางผ่านของปลานะครับ วันนี้ก็รอ ชะโดผ่านทางครับผม ถ้าผ่านทางมาก็น่าจะเจอเหยื่อเรานะครับ ถ้าไม่เจอก็ คงจะแห้วนะครับวันนี้ บรรยากาศตอน บ่ายๆนะครับ บ่ายสองกว่าๆนะครับ ฝั่งนู้นเป็นค่ายทหารนะครับ ผมก็นอนเปรอเลยครับผม วันนี้มาตกชะโดอย่างเดียวครับ ไม่มีอะไรมากก็สบายๆพักผ่อน นอนรออย่างเดียวครับผม เหยื่อก็มาแค่สองชิ้นนะครับ ปลาไหลตัดครึ่งมาครับผม ไปดักบ้างรันก็ได้ปลาไหลตัวเล็กมานะครับ ก็เลยลองมาตีชะโดดูครับ เผื่อได้ชะโด ก็มาตั้งแต่บ่ายสองนะครับ ตอนนี้จะสี่โมงเย็นแล้วครับผม ก็ยังเงียบ ไม่มาดึงเลยนะครับ เห็นมีแต่ชะโดป๊อกนะครับ ไล่ฮุบลูกปลาอยู่ข้างฝั่ง รอไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะถึงเวลากลับบ้าน ถ้าชะโดผ่านมาก็คงจะดึงสักทีนึงนะครับ ดึงครับ ดึงครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ ก็นั่งตกชะโดมาสักพักแล้วครับ เพิ่งจะมาสวัสดีท่านผู้ชม แล้วก็นานานักตกปลา พี่ๆนานานักตกปลานะครับ ก็ได้ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับผม ก็ ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ ประมาณสองโลกว่าๆนะครับผมตัวนี้ ปลาไหลยังคาปากอยู่เลยครับ ก็ สวยๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะครับ เวลายังไม่หมด ก็มาแล้วครับหนึ่งตัว สวยๆเลยครับ ชะโด ไซส์ประมาณสองโลกว่าๆนะครับ ก็มาตั้งแต่บ่ายสองนะครับ ตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นพอดีแล้วครับ ได้ขึ้นมาแล้วครับหนึ่งแต้ม ก็เราไปลุ้นกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลาจะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ หลังจากได้ ขึ้นมาหนึ่งตัวก็ ยังเงียบอยู่ครับ ไม่มาดึงอีกเลย ผมว่าจะตกอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณห้าโมงครึ่งถึงจะเก็บของกลับบ้านนะครับผม เผื่อได้อีกสักหนึ่งแต้มนะครับ เผื่อว่าจะมีชะโด ผ่านทางมาอีกสักตัวนะครับ นี่นะครับผลงานของเราวันนี้ ก็ได้หนึ่งแต้มนะครับ ก็ไซส์ประมาณสองกิโลกว่าๆนะครับผม วันนี้คงได้แค่แต้มเดียวนี่แหละครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ จะมืดแล้วครับผม ก็ในกล้องยังสว่างอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ยุงมาแล้วครับ มีปลาชะโดขึ้นอยู่หลายตัวไม่ยอมดึงนะครับ ก็สรุปผลงานวันนี้ก็ได้หนึ่งแต้มนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ